เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไทยอาจจะถูกคว่ำบาตรสินค้าบางรายการจากอนุสัญญาไซเตสนะครับ ถ้าหากไม่มีการจัดการปัญหาค้างาช้างอย่างชัดเจน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาองค์กรที่เกี่ยวข้องและนักอนุรักษ์ก็พยายามผลักดันให้เกิดกฎหมายยุติการค้างาช้างในประเทศไทย ติดตามจากรายงานทีมข่าวพลเมืองครับ
การเปิดให้ค้างาช้างบ้านอย่างถูกกฎหมาย และฝีมืองานช่างที่ประณีตของคนไทย ส่งผลให้ธุรกิจค้างาช้างและเครื่องประดับ เติบโตจนไทยได้รับการขนานนามว่า ไทยเป็นตลาดการค้างาช้างที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก
คือประเทศไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยได้ได้ได้รับการเอ่อเรียกว่าขนานนามหรือว่าเรียกชื่อว่าเป็นปลายทางเป็นตลาดค้างาช้างที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่ได้รับการควบคุมเนี่ยของโลก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประเทศจีนก็มีตลาดที่ใหญ่เหมือนกันแต่ถ้าแต่เนื่องจากว่าประเทศไทยเราเนี่ยในขณะนี้เนี่ยยังไม่ได้มีกฎหมายที่จะควบคุมในเรื่องการค้างาช้างที่ที่ลักลอบนำเข้ามามาปะปนกับงาช้างที่ถูกกฎหมายในบางส่วน
องค์กรอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือไซเตส เรียกร้องให้ไทยออกกฎหมายคุ้มครองช้าง เพื่อสกัดกั้นการค้างาช้างผิดกฎหมายจากแอฟริกา และเรียกร้องให้จัดระบบการจดทะเบียนช้างในประเทศ เพื่อให้การแก้ปัญหารัดกุมขึ้น
ประเด็นหลักๆสำคัญก็คือว่า ประเทศที่เป็นภาคีอนุสัญญาไซเตสที่มีตลาดค้างาช้างภายในประเทศมีหน้าที่จะต้องควบคุมตลาดนั้นให้ได้และของที่ผิดกฎหมายเนี่ยที่ลักลอบนำเข้ามาจากแอฟริกาเนี่ยมาปะปนกันในตลาดค่อนข้างเยอะแล้วก็มีรายงานหลายๆชิ้นที่พอสำรวจตลาดแล้วเนี่ยบวกกับว่าวัด ปริมาณงาช้างที่จะได้จากช้างบ้านเนี่ยมันมีจำนวนค่อนข้างจำกัดไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับปริมาณงาช้างที่สินค้าจากงาช้างที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยให้เรารู้ว่ามันเป็นงาช้างที่มาจากแอฟริกา
เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไซเตสจะพิจารณาคว่ำบาตรประเทศไทย หากไม่จัดทำแผนปฏิบัติการงาช้าง และรายงานความก้าวหน้าของแผนอย่างจริงจัง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อธุรกิจที่ระบุไว้ในสัญญาหลายประเภท รวมถึงธุรกิจกล้วยไม้ส่งออก
ถ้าเราถูกคว่ำบาตรจริงๆ ถ้าเอากล้วยไม้เข้าไปเกี่ยวจริงเนี่ยแรงงานประมาณหมื่นเอ่อเป็นเป็นแสนนะเป็นหมื่นเป็นแสนคนนะก็ต้องตกงาน เพราะว่าเรามีพื้นที่ปลูกอยู่สองหมื่นห้าพันไร่ใช่ไหมถ้าเราเฉลี่ยสองไร่ สองไร่ต่อคนมันก็เป็นหมื่นหลักหมื่นละ ก็อีกหลายหมื่นคนที่ที่ตกงาน แรงงานที่เลิกจ้างไม่มีงานทำแล้วก็ครอบครัวเกษตรกรเนี่ยที่มีอยู่ประมาณ เอ่อห้าสองสามพันครอบครัวสามถึงห้าพันครอบครัว ก็จะต้อง หยุดอาชีพตรงนี้ถามว่า มันไม่ง่ายนะ ที่เราจะให้เขาเปลี่ยน ทำอาชีพอื่น
นับถอยหลังจากวันนี้ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นช่วงเวลาที่ไทยต้องพิสูจน์ตนเองและมีคำตอบต่อสังคมโลก ว่ามาตรการควบคุมดูแลช้างอันเป็นสัตว์ประจำชาติ และความโปร่งใสต่อธุรกิจการค้างาช้างที่มีภาพลักษณ์ของประเทศเป็นเดิมพัน ทีมข่าวพลเมืองรายงาน